ไม่อยากให้เงินขาดมือห้ามพูดคำนี้เด็ดขาดนะครับ มีใครเป็นไหมนะครับ ชอบพูดคำว่าเงินหายากนะครับคำว่าเงินหายากเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นความผิดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่เราพูดว่าเงินหายากเนี่ย สมองมันก็จะบอกเราว่า เวลาที่เราไปหาเงินทำงานสร้างธุรกิจ หรือขยายตลาดก็ตาม เราจะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคตลอดเลย สมองก็พยายามจะมองเห็นอุปสรรคคีย์แพงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเงินหายาก เราจะเห็นทั้งอุปสรรคพร้อมกับโอกาสมาพร้อมกัน แล้วถ้าเรายิ่งพูดคำว่าเงินหายากคำว่าอุปสรรคจะค่อยๆใหญ่ขึ้นจนกระทั่งบางทีโอกาสเนี่ยหรือทางที่ง่ายกว่าเรามองไม่เห็นดังนั้น ผมสรุปง่ายๆเลยใครก็ตามที่พูดคำว่าเงินหายาก ก็หมายความว่าเขาจะมองเห็นอุปสรรคใหญ่ขึ้น และมองเห็นโอกาสหรือทางที่ง่ายกว่า น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นให้หยุดพูดคำว่าเงินหายากนะให้พูดคำว่าเงินหาง่าย โลกนี้อุดมสมบูรณ์ โลกนี้เป็น abundance world นะครับให้พูดคำนี้บ่อยๆนะครับพอเราพูดคำนี้บ่อยๆปุ๊บเราก็เห็นว่าเฮ้ยตรงนั้นก็มีโอกาส ตรงนี้ก็มีโอกาส ตรงนี้ก็มีทางที่เราจะสามารถเดินไปต่อได้ขยายธุรกิจต่อได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดหนี้10 ล้าน แล้วก็สร้างธุรกิจ100 ล้านใน 2 ปีล่าสุดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาที่เราพูดว่าเงินมันหาง่ายจังเลย อาจารย์บัณฑิตก็สอนผมแบบนี้ว่าเงินมันหาง่าย เงินมันเต็มไปหมดเลย มันมีอยู่เกลื่อนข้างทางไปหมด เวลาเราพูดแบบนี้นะครับ มันจะปรับจูนสมองใหม่ให้เราสามารถเห็นโอกาสมากขึ้น และก็เห็นโอกาสที่สร้างเงินง่ายกว่า โอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนง่ายกว่า โอกาสที่จะช่วยทำให้ประเทศนี้ขยับไปข้างหน้าได้ง่ายกว่า ดังนั้น จูนสมองตัวเองใหม่นะครับ ปรับสมองให้เราสามารถขยายสิ่งที่เราต้องการ ขยายเป้าหมายที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น พิมพ์คำนี้นะครับ เงินหาง่าย ชีวิตมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ให้พิมพ์คำนี้ไว้นะครับ แล้วขออวยพรให้ใครพิมพ์คำนี้ คนนั้นก็จะได้รับสิ่งที่พิมพ์ตามต้องการ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกับเคล็ดลับหมอทีมดีๆ แบบนี้นะครับ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆ เหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ